สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพล การช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดี FC สปป.ลาว FC กรุงพนมเปญนะครับ FC เมียนมาทุกคน นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดเรียงรายละเอียดในการทำงานสักหน่อยหนึ่งครับ ก็วันนี้นะครับ จะพา ถอดเปลี่ยน เม็ดนะครับ เปลี่ยนชาม เปลี่ยนกิ๊บล็อกชามสไลด์นะครับ ของ Suzuki NEX นะครับ NEX มันอ่านว่า NEX ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงว่ามันมีเสียงดังนะครับ เนี่ยมันดังอย่างนี้ ไม่รู้ว่าน้ำมันเฟืองท้ายแห้งหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ ลูกปืนคลัตช์แตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องถอดดูนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงคิว PCX แล้วครับ ล้างอัดฉีดไว้แล้ว เหลือแค่เวลายกลงอย่างเดียวนะครับ ส่วน คันนี้นะครับมาจากสมุทรสาครนะครับ เอามาส่งไว้เมื่อวันจันทร์นะครับ พี่แกไม่รีบ เดี๋ยวผมจะไล่เก็บเรียงรายละเอียด คันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาด้วยคันนี้ แต่คันนี้กำลังเร่งสั่งอะไรอยู่นะครับ เวฟ125บังลมนะครับ หัวขีดนะครับ คันนี้มาจากแถวรามอินทราครับ ชุดบนเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับรถคันนี้ ชุดบนเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เสื้อสูบลูกสูบเปลี่ยน โซ่ราวลิ้น สะพานโซ่บนล่างใหม่นะครับ แล้วก็โซ่ ตัวกดโซ่นะครับ ก็ยังดังอยู่นะครับ แต่ไม่เปลี่ยนสลักลูกสูบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คนที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะฟังนะว่ารถคันนี้มีอะไร รถคันนี้นะครับ ต้องผ่าเปลี่ยนนะครับ แท้งกลางตัวนี้ใหม่ นะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2,500 นะครับ แท้งกลางน็อตน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งเกือบ 2,500 บาทนะครับ ฝานี้ลูกค้าก็ทำมาใหม่นะครับก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ชุดคลัตช์นี่ก็ใหม่ๆอยู่นะครับ ส่วนใครนะครับที่จะเข้ามาซ่อมรถนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่อยากจะรับเพิ่มให้เยอะมากนะครับ ถ้าให้เวลาผม ก็รับนะครับรับอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าจะเอาภายใน 2-3 วันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ รถบางคันเนี่ย มันต้องสั่งซื้ออะไรเยอะมากครับในการระยะเวลาในการสั่งซื้ออะไร สั่งวันจันทร์ของเข้าวันพุธบางทีของไม่มีในสต็อกก็ต้องเลื่อนไปวันเสาร์นะครับ คันเนี้ย เดี๋ยวทำเวฟ125คันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาตามด้วยสปาร์ค135แล้วก็จะมาพ่วงด้วยสแมัชที่พี่ที่มาจากบางแค คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมาจากแถว นู่นแหละครับแถวหัวกระบือนู่นแหละ รถคันนี้เลยหัวกระบือไปชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ นี่เห็นไหมเห็นฝาสูบตัวนี้ไหมเสื้อสูบตัวนี้ไหม นี่ เขาเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ กดเจน ลูกสูบใหม่กิ๊บเลย เสื้อก็ใหม่เปลี่ยนมาได้ไม่กี่เดือนนะรถคันนี้ มันก็ยังไม่หายดังนะครับ สิ่งที่มันทำให้ดังนะครับนี่ เนี่ยตัวรถกำลังอัดพังนะครับ ตัวรถกำลังอัดพังแล้วก็ บาลูกปืนเพลาเข้าเหวี่ยงหลวมนะครับ เวลาทำงานเราต้องอ่านเกมให้ขาดนะครับ เดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาผมจะอัปเดต PCX ให้ดูนะครับ PCX เนี่ยอะไรสั่งมาไว้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนที่รูปหล่อนะครับ ที่ว่าผมนะครับที่คอมเมนต์ว่าผม นะครับ ผมยังจำผมยังฝังใจอยู่นะไอ้ MSX เนี่ย MSX คันนั้นน่ะ รถมันประมาณ 80,000 โลลูกค้าอยากเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นทั้งระบบนะครับ เป็นรถน้องที่รู้จักกันนี่แหละ MSX เนี่ยมันจะมีโซ่ราวลิ้น มีขากดโซ่ มียางกิ้งโซ่ตัวที่อยู่ตรงเสื้อสูบนะครับแล้วก็จะมี ยางกิ้งโซ่ที่มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ MSX นะครับมีขากดโซ่แล้วมันจะเป็นยางกิ้งแล้วก็ยางรองโซ่ตัวนี้อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็อยู่ตรงเสื้อสูบนะครับแล้วก็จะมีแกนดันยางอุดนะครับ รูปหล่อเขาบอกผมว่านะครับมันเป็นแค่ ยางกดโซ่นะครับ ทำไมมึงเปลี่ยน ยกชุดให้เขานะครับ มึงหลอกเอาตังค์ลูกค้าทำไมทำไมมึงไม่เปลี่ยนยางกิ้งเปลี่ยนยางกดให้ลูกค้านะครับ รูปหล่อนะครับถ้ารูปหล่อมาเกรียนในลักษณะนี้นะครับ รูปหล่อมึงระวังตัวไว้ดีๆมึงแหกตาดูไหมเนี่ย มาแต่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้ากูหลอกคน นะครับ ไม่มีใครเข้ามากล้าทิ้งรถไว้ให้กูซ่อมหรอกนะครับ แล้วก็ทุกคนทิ้งเงินมัดจำไว้หมดนะครับ ขอสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเม็ด Suzuki NEX กัน อะไรมาแล้ว มันจะมี พลาสติกอยู่ตรงนี้ หนึ่งตัว มันจะมีน็อตอยู่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ถอดออกไปแล้ว แล้วก็ถอดหนึ่งออกสามตัว เดี๋ยวเปลี่ยนเม็ดแล้วอย่างเดียวไม่รู้ว่ามันจะหายดังหรือเปล่าผมก็ต้องดูก่อน เพราะว่า อะไรรุ่นเนี้ยชิ้นเล็กมาก พวกชุดล้อปรับสายพานนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกปืนมันแตกหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะเอาชื่อให้ดูว่าใครที่เกรียนในลักษณะนี้นะครับ ผมติดใจคำว่ามึงเนี่ยแล้วก็หลอกลูกค้านี่แหละ แต่ละคนเนี่ยเขามาเขาทิ้งเงินไว้ทีละ 3-4 พัน 5,000 แล้วก็ทิ้งรถไว้ทีละเป็นเดือน ซ่อมให้เขากลับไปแล้วถ้ามันไม่ดีหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย เขาน่าจะคอมเมนต์เข้ามาดูเข้ามาบอกเข้ามาตำหนิเราแล้วครับ ไม่ใช่อยู่ๆคุณมาแล้วคุณมาทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ก็บอกแล้วว่าถ้ามันไม่ ดูแล้วว่ามันเกะกะสายตาหรือไม่ก็ มันไม่โอเคก็ ให้ไปดูช่องอื่น ไปติดตามช่องอื่นช่องที่เขามีสาระกว่าผมนู่น นี่ผมทำไว้ให้ น้องๆรุ่นใหม่ๆเขาดู แล้วก็คนที่เขาหาความรู้ เอาออกมา เหลืออยู่หนึ่งตัวใต้นู่น ใช้อยู่ในท้องที่นี้ ต้องเคาะแทบทุกคันครับ ปกเกนแท้งอย่าขาดเด้อ เศษขี้ผงเยอะมากเดี๋ยวดูกันว่าอะไรมันเสียกันแน่ที่มันทำให้ดัง เฟืองสไลด์คันนี้เคยเปลี่ยนไปแล้วเคยทำคลิปให้ดูอยู่ เดี๋ยวเอาใส่กลับไปก่อนเดี๋ยวเราจะยิงบล็อก เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุตอนยิง น่าโมโหมากครับ ถ้าผม เป็นคนที่โกงนะครับ หรือว่าหลอกลูกค้าเนี่ย ผมไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้หรอกครับ รูปหล่อจะคอมเมนต์อะไรรูปหล่อก็ ดูให้มันดีๆนะครับ รถบางคันเนี่ยถ้ามันใช้งานมาเป็นแสนกิโลแล้วเนี่ย เกือบ 8-9 หมื่นโลเนี่ย อะไรบางอย่าง มันก็ควรที่จะเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ เนี่ยอย่างเน็กคันนี้ก็ 90,000 กว่าโลแล้วขับวินด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนหลายๆอย่างมันก็เริ่มสึกหรอแล้ว เนี่ย อันนี้เคยเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วรถคันเนี้ย เผลอๆมันจะใช้ได้กับพวกคลิกสกูปปี้นะ แต่รุ่นนี้มันจะไม่มีปลอกครอบนะครับ ไอตัวนี้เขาจะมีสลักครอบอยู่ตรงแข้งนะครับ เนี่ย ชามเม็ดพวกบูทพวกอะไรหลวมหมดแล้วครับ นี่เห็นไหมเม็ดก็แตก นะครับ เนี่ย เม็ดแตกนะครับ เม็ดแตกนะครับชามบูทชามหลวมนะครับเนี่ย ก็แกะแล้วก็โชคดีตรงที่ลูกค้าเขาเข้าใจนะครับ เขารู้ว่าอะไรมันควรที่จะเปลี่ยนนะครับเขาก็เข้ามาหาผม แล้วผมก็แนะนำให้เขาไปสั่งล่วงหน้าไว้นะครับเนี่ย เม็ดแตกทุกเม็ดแล้ว อันนี้แตกแล้วนะครับ นี่ แล้วลูกค้าก็ ไปสั่งซื้ออะไรเองนะครับ นี่ กิ๊บล็อกชามสไลด์ก็ต้องเปลี่ยน นี่เห็นไหม <laughs> พอพี่แก เปลี่ยนเม็ดช้าเนี่ยนะครับเม็ดที่มันแตกเนี่ยถ้าเม็ดมันไม่เสียไอ้เหล็กตัวเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเนี่ย เหล็กตัวที่มันยังไม่ เนี่ยตัวนี้มันยังดีมันยังไม่ถูกกินนะครับ ตัวนี้โดนเม็ดกัดไปเป็นร่องลึกแล้วนะครับตัวนี้ก็โดนเม็ดกัดไปเป็นร่องลึกแล้ว ตัวนี้ไม่เป็นนะครับแล้วก็ตัวนี้โดนกัดตัวนี้โดนกัด เม็ดแม่กัดอยู่สองร่องนะครับตรงนี้กับตรงนี้แต่มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูชุด คลัตช์หลังกัน นะครับว่ามีอะไรดังไหมเดี๋ยวหมุนล้อดู เนี่ยรถคันนี้ ลูกปืนคลัตช์หลังก็ไม่ดีแล้ว เนี่ยน็อตตัวนี้ก็จะมีน็อตหนึ่งตัว จะมีโอลิง แล้วก็แหวนตัวหนึ่งนะครับ เจระบีล้อปรับสายพานก็รั่วหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวหมุนล้อดูนะครับว่า เราเอาลูกปืนคลัตช์ออกมาแล้วเนี่ย เวลาเราหมุนล้อเนี่ยมันจะดังไหม ดังครับ แสดงว่ารถคันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องเฟืองท้ายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเฟืองท้ายจะแห้งด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ เนี่ย ชุดพวกเนี้ย ถ้าเราถอดออกมาเห็นแล้วเนี่ยเริ่มมีคราบ ดำๆที่มันเป็นเส้นอยู่เนี่ยนะครับ นี่ ด้านในเนี่ย ในเล็บผมเนี่ยมันจะมองเห็นอยู่นะครับ ให้เรารู้สึกได้เลยนะว่าซีล แล้วก็จระบีล้อปรับสายพานเนี่ยเริ่มจะแห้งแล้วนะคันนี้นะครับ ส่วนสายพาน นะครับ สายพานแตกแล้วนะ เนี่ย แตกแล้วด้วยครับ แต่ว่าผมก็ยังจะไม่ประกอบนะ แต่ผมถอดออกมาให้ดูเฉยๆว่า เนี่ย เฟืองท้ายมันดังนะครับแต่ที่เราถอดออกมาดูเนี่ย มันก็มีอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆสึกหรอนะครับเช่น ชามเม็ดบูชชามเม็ด กิ๊บล็อกชามสไลด์แล้วก็เหล็กประกบชามครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู เอานะ ถ้าใครอยากจะไปซื้อนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับ เอาบาร์โค้ดนี้ไปนะครับ เนี่ย มันเขียนว่า ล้อขับ สายพาน ล้อขับสายพานหน้า ตัวในนะครับนี่นะครับ นี่คือ number อะไรนะ 21120นะครับนี่คือ number อะไร เนี่ย ของใหม่แท้นะครับ แต่มันก็จะใช้เวลาในการสั่งซื้อนะเพราะว่าแก เคยให้เขาไปสั่งนานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบูชชาม เนี่ยบูชชาม นี่ แล้วก็ รหัสเหล็กประกบชามนะครับเหล็กประกบชาม รหัสนี้เหมือนกัน นะครับ นี่คือชื่อมันเต็มๆนะ นี่คือชื่ออะไรนะครับเนี่ย นี่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น number รหัสอะไรนะครับ เม็ด Suzuki NEX ก็มี6เม็ดเหมือนกันนั่นแหละ นี่อ๋อ นี่คือชื่อมันเต็มๆนะครับ ตุ้ม น้ำหนัก เนี่ยชื่อมันเห็นไหม นะครับนี่ก็จะเป็น number เม็ดนะครับ number อะไรนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น number กิฟล็อกชามสไลด์นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ประกอบนะผมจะรอลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวให้แกไปซื้อสายพานมาใหม่ สายพานขาดแล้วนะครับแตกแล้ว อันนี้ก็จะมาให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งครับรถคันนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ อย่าขับอย่างเดียวนะครับรถสตาร์ทติดแล้วบิดอย่างเดียว นะครับไม่ได้นะครับเห็นไหม อันนี้คือ Honda Click i นะครับ Click i รุ่นเก่านะครับ คลิกไอรุ่นเก่า ถ้าเป็นคลิกไอตัวใหม่ สวิตช์ไฟต่ำสูงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเวฟ 110i นะครับรถคันนี้เห็นไหมเจ้าของรถ พี่ทำอะไรครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันมีน้ำมันอะไรบ้างผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมเปิดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับผมรู้นะครับว่า เศรษฐกิจมันแย่นะครับเงินมันหายากนะครับงานมันไม่มีโอ แต่เราก็อย่าลืมนะครับดูแลรถคู่ใจเราให้ดีๆนะครับถึงแม้ว่า เราจะเปลี่ยนช้า แต่เราก็หมั่น เปิดวัด น้ำมันเครื่องดูบ้างนะครับ ก็ยังดีแล้วก็ตั้งขาตั้งคู่แล้วก็ให้รถมันตรงสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับวิธีการวัดน้ำมันเครื่องที่ถูกต้อง เราเปิดฝาตัวนี้เข้าออกมาแล้วเราก็สวมลงไป ควรนำผ้ามาเช็ดไม้วัดก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็สวมตัวนี้ลงไปเฉยๆโดยที่ว่าไม่ต้องไขเข้าไป นะครับแล้วก็ดูว่าน้ำมันเครื่องเราเหลือน้อยเหลือมากไหมนะครับ เนี่ย ไอ้รูที่มันเป็นคีบๆตรงเนี้ย1 2 3 4ถ้าเรานับจากตรงเนี้ย1 2 3 4ตัวที่1เนี่ย รูเนี้ยนะครับช่องเนี้ย เขาเอาไว้ให้เรานะครับ ส่องดูนะครับ น้ำหม้อพักน้ำว่า ส่องดูว่าน้ำหม้อพักน้ำรถเราเนี่ยขาดไหมมีไหมนะครับก็อันนี้ก็ให้ความรู้กันไปเลยนะครับ เนี่ย สภาพเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วมันจะควันออกท่อหรือเปล่านะ ถ้าควันไม่ออกท่อก็ถือว่าโชคดีไป นะครับฝากเตือนลูกค้าทุกคนนะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ รถใช้งานธรรมดาทั่วไปนะครับขี่วันหนึ่งไม่ถึง20โลก็ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ไม่เกิน 2,500 กิโลนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ ถ้าใช้งานหนักถึงหนักมากนะครับเดือนละครั้งนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งวันหนึ่ง ดูแล้วว่าน้ำมันเครื่องรถเรามันขาดบางคันก็ อาทิตย์ละกระป๋องเลยนะส่วนมากจะเกิดขึ้นกับพวก พี่ๆที่ขับแม็กเซนเจอร์นะแต่ว่ารถบ้านทั่วไปเนี่ย สภาพรวมมันก็จะอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน70วัน หรือ60วันก็ได้นะครับ บางคนก็3เดือนนะครับบางคนก็2เดือนครึ่ง บางคนก็เดือนละครั้งนะครับก็แล้วแต่สภาพการใช้งานนะครับ บางที มันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับจะมาโทษช่างว่า ซ่อมแพงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเวลามันพังอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันมีอยู่แล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราจะขยันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไหมนะครับสำหรับอื่นๆเนี่ยมันก็ไปได้เรื่อยๆรถ ญี่ปุ่นทุกวันเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะ บางคันเนี่ย ใช้กันแสนสองแสนโลก็ไม่มีปัญหา มันขึ้นอยู่กับคนดูแลรถ นะครับแล้วก็ การดูแลรักษาการซ่อมบำรุงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เนี่ยอย่างรถคันนี้เนี่ย 40,000 กว่าโล สภาพโดยรวมก็ซีดหมดแล้ว น้ำมันเครื่องก็ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเย็บดูสักหน่อยครับว่าน้ำมันเฟืองท้ายมีไหม มีครับ มีอยู่ เนี่ย มีอยู่นะครับ เนี่ยมันใสๆอยู่นะครับเนี่ยถ้าเราดึงน็อตออกมามันก็จะหยดๆซึมๆอยู่นะครับน่าจะเป็น แบรนด์คัตตอนนะครับหรือไม่ก็ยามาฮ่านะครับ แต่ว่า เสียงที่มันดังเนี่ย น่าจะมีปัญหาที่ลูกปืนลูกใดลูกหนึ่งแต่ว่าเราโยกล้ออย่างเงี้ยมันไม่โยก เราโยกแกนคลัตช์อย่างเงี้ย เนี่ย แกนคลัตช์มันก็โยกหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าอะไรมันเสียจริงๆเนี่ย ผมต้องรื้อผมต้องผ่าเฟืองท้ายออกมาเช็คนะครับในเมื่อถ้าเราผ่าเฟืองท้ายออกมาเช็คเนี่ย ปัญหาตามมาก็คือ มันไม่มีอะไรมันต้องสั่งซื้อล่วงหน้าหลายเดือนนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยให้ลูกค้าไปหาสั่งซื้อมาพยายามบังคับให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายอยู่บ่อยๆเอา นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยายซะส่วนใหญ่นะครับ สาระก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่าผมบรรยายไร้สาระหรือว่า ใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับให้ หลักๆก็คือ กดติดตามให้ช่องวีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับก้าวสู่แสนซับไปพร้อมๆกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้วิดีโอนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ